แฟ S Plus Coffee ของเราโครเมียม amino acid chelate บทบาทที่สำคัญคือช่วยเผาผลาญไขมันนะคะ ไม่ใช่ไขมันธรรมดาไขมันในร่างกายนะคะ <laughs> แล้วก็เผาผลาญคาร์โบไฮเดรตค่ะ ซึ่ง เมื่อมีการเผาผลาญไขมันนะคะ เผาผลาญคาร์โบไฮเดรตจะส่งผลให้ตัวนี้ที่เป็นโครเมียม amino acid chelate ซึ่งอยู่ในกาแฟกล่องนี้ ช่วยควบคุมระดับไขมันและน้ำตาลในเลือด เอาเข้าไปสิ กินแล้วยังดีต่อสุขภาพอีก เอ้ากาแฟกินแล้วยังดีต่อสุขภาพ ส่งผลเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของอินซูลิน เพราะฉะนั้นหลายคนที่บอกว่ากินเป็นเบาหวานกินกาแฟแล้วทำไมมันดีอย่างนี้ ค่าน้ำตาลลงอยู่ในเกณฑ์ปกติ เพราะว่าวันนี้โครเมียม amino acid chelate นะคะ ซึ่งมีหลายโครเมียมเนี่ยมันจะมีหลายระดับ แต่เราเลือกโครเมียม amino acid chelate เพราะมันเป็นตัวที่ดีที่สุดที่วันนี้จะมาช่วยดึงไขมันไปเผาผลาญนะคะ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างดีเลย แล้วที่สำคัญตัวโครเมียมนี้นะคะ ตัวโครเมียมนี้นะคะจะช่วยเพิ่มไขมันดีในร่างกายนั่นคือ HDL ค่ะ และลดคอเลสเตอรอลในร่างกายค่ะคุณ เลิศเข้าไปอีกค่ะนะคะเลิศเข้าไปอีก แล้ววันนี้ตัวโครเมียม amino acid chelate ที่อยู่ในกล่องนี้ จะเป็นตัวนำพาโปรตีนไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งส่งผลให้ใครที่กินโปรตีน คู่กับกาแฟนะคะ burn ดี burn เร็ว แล้วที่สำคัญนั่นก็คือ lean ค่ะ กระชับเร็วกล้ามมาเร็ว ดูรู้เลยค่ะ ผู้หญิงที่ออกกำลังกายกินโปรตีนนะคะ เนื้อจะแน่นๆนะคะ ตัวเล็กจริงแต่เนื้อแน่นอ่ะต่อนะคะ ซึ่งวันนี้สิ่งที่พี่ดาพูดมาอุ้ย เอ้าเราต่อกันดีกว่า มีผลการวิจัยนะคะ ก็คือเป็นผลการวิจัยทางคลินิกนะคะ ทุกคนไปหาข้อมูลได้นะคะ ซึ่งมันเป็น เขาเรียกว่า มันเป็นสิ่งที่ฮอตฮิตในอเมริกาเลยค่ะทุกคนนะคะ ผู้ป่วยที่เป็น DM type 2 นะคะ ก็คือ DM ก็คือผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานประเภทที่ 2 นั่นก็คือไม่ใช่เป็นเบาหวานมาตั้งแต่กำเนิด เป็นเบาหวานจากการกินอาหารต่างๆ เข้าไป กินหวานมาก กินมันมากนะคะทำให้ตับทำงาน เขาเรียกว่าหลั่งอินซูลินไม่ดีมีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดเยอะ นั่นคือผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานประเภทที่2นะ มีการทดลองโดยการเอาโครเมียมตัวนี้นะคะ เข้าไปโครเมียม amino acid chelate นะคะ เข้าไปนะคะ take อ่ะเอาให้กินนะพบว่านะคะผู้ป่วยเบาหวานที่เป็น DM type 2นะคะ ได้รับโครเมียมวันละ 200 ไมโครกรัมต่อวันนะ200 ไมโครกรัมต่อวันนะจ๊ะ ซึ่งของเรานะคะ1ซองจะมี 82.5 ไมโครกรัม และนะคะเขาทดสอบเป็นระยะเวลา 3 อาทิตย์ค่ะทุกคน ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะ FBS นะคะ Fasting Blood Sugar นั่นก็คือระดับน้ำตาลในกระแสเลือดลดลงนะคะ ตัว HbA1c ซึ่งถ้าใครที่มีญาติเป็นเบาหวานจะมีตัวนี้ที่คุณหมอเขาตรวจเพื่อที่จะดูว่าน้ำตาลเนี่ย มันเสถียรไหมมันจะเป็น HbA1c เนี่ยจะตรวจประมาณ 3 เดือนครั้งหนึ่ง HbA1c ลดลงนะคะ คอเลสเตอรอลลดลง และไตรกลีเซอไรด์ลดลงนะคะ ไขมันไม่ดีลดลงหมดเลย น้ำตาลลดลงนะคะ และมีการทดสอบอีกค่ะ ทั้งผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานประเภทที่ 1 และประเภทที่ 2 เบาหวานประเภทที่ 1 คือเป็นเบาหวานตั้งแต่กำเนิดค่ะนะคะ มีการทดสอบนะคะ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะ ให้โครเมียม amino acid เข้าไป สามารถที่จะนะคะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ ซึ่งในร่างกายของคนเราต้องการโครเมียมนี้จำได้ไหมคะพี่ดาบอกว่ามันเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นนะคะ ต้องการโครเมียมเนี้ยประมาณนะคะ50 ถึง 200 ไมโครกรัมต่อวันนะ แล้ววันนี้โครเมียมทำงานร่วมได้ดีกับกรดอะมิโน ซึ่งเราได้ใส่กรดอะมิโนลงไปในกาแฟกล่องนี้ด้วยจ้า มีกรดอะมิโนทั้งหมด 4 ชนิดนะคะทุกคน ซึ่งในโครเมียมเนี้ยจะมี glucose tolerance factor ที่ทำงานร่วมกับไนอาซินแล้วก็กรดอะมิโนจ้ะ จากการศึกษานะคะ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะทุกคน โครเมียมสามารถที่จะช่วยนะคะลดปริมาณไขมันในร่างกายได้ และที่สำคัญเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้ ซึ่งมีการทดสอบให้คนปกตินะคะ ได้รับโครเมียมนะคะ amino acid chelate เนี่ยวันละ 400 ไมโครกรัมต่อวัน เป็นระยะเวลา 3 อาทิตย์ เธอยังไม่เลิกทดสอบนะคะ ให้คนปกติเนี่ยได้รับโครเมียมวันละ 400 มิลลิกรัมต่อวัน เป็นระยะเวลา 3 อาทิตย์ ปรากฏว่าปริมาณไขมันในร่างกายลดลงจากน้ำหนักลดลงจากนี่คือเหตุผลที่ทำไมกาแฟ S Plus Coffee กล่องนี้ขายดีจังเลยนะคะทำไมลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนี่คือแค่ตัวเดียว นี่คือแค่ตัวเดียวนั่นคือโครเมียม amino acid